สวัสดีจ้าเพื่อนๆสวัสดี วันนี้โอ้โหป้าอ้อยมาช้าเพื่อนๆฝนตก ตกมากมายตกใกล้กองเพื่อนๆป้าอ้อยก็เลยมาทำคลิปช้านะจ๊ะวันนี้ มาแบบชุดไม่เรียบร้อยรีบจัดเพื่อนๆรีบจัดเดี๋ยว เดี๋ยวมันจะเห็นชุด <laughs> ไม่เรียบร้อย ให้เห็นแค่ต้นไม้พอเนี่ยเพื่อนๆป้าอ้อยนะมีเนี่ยเนี่ยเนี่ยมีต้นไม้น่าจะมาแบ่งปันเพื่อนๆเนี่ยมันมีเยอะแยะ ป้าอ้อยอยู่ในถาดเดี๋ยวป้าอ้อยก็จะมางานค่ายต้นไหนอ่ามีชื่อน้อยก็จะค่ายต้นละร้อยห้าสิบสองร้อยแล้วแต่นะจ๊ะนี่ มีไล่ลากชนิดเนี่ยเห็นป่ะเพื่อนๆนี่ป้าอ้อยยกกระบะมาอย่างนี้เลยเอามาแยก พอป้าอ้อยก็ไม่มีที่จะแบ่งปันเพื่อนๆเนาะเราก็มาเอาแบบนี้แหละ <laughs> เพื่อนๆเนี่ยอึบมีล่วงลาดมีเท้าพันตาพญาพันวางหนุมานออกศึกเข้าเฝ้าอมพระพา อะไรก็แล้วแต่เนี่ยมีหนุมานถวายแว่นหนุมานจะเยอะบ้านนี้หนุมานมีเยอะเพื่อนๆ ใช่เนี่ยแหละมีไร่ย่างแล้วก็นี่อะไรไม่รู้ น่าจะเป็นมิ้งมงคลมิ้งมหามงคลมีต้นเดียวเลยนะนี่ ออยก็ได้มาต้นเดียวแล้วก็จะมีไก่นี่น่าจะเป็นไก่อืมไก่อะไรนะไก่เดชา อ่ามีล่วงลาดประมาณนั้นเนี่ยเพื่อนๆอันนี้คือธาตุธาตุแฟนซีของป้าอ้อยเพื่อนๆเห็นเปล่า ธาตุแฟนซีของป้าอ้อยนี่แหละหรือใครจะเอายกธาตุป้าอ้อยนะ <laughs> ไม่ค่ายนะป้าอ้อยซื้อมาแพงนะไม่ใช่ว่าซื้อมาพันสองพันนะมันเกินสองพันขึ้นไปนะจ๊ะเพื่อนๆ เนี่ยซื้อมาสามพันบาทสามพันห้าร้อยบาทต่อเลือสามพันสามร้อยบาทเพื่อนๆ เนี่ย จะต้องมางานค่ายเอาแล้วอันเนี้ยเสื้อผ้าเนี้ยคงไม่มีใครเอฟป้าอ้อยหรอกป้าอ้อยเคยทำแล้วไม่มีใครซื้อเลยป้าอ้อยไปปลูกลงดินหมดแล้วเพื่อนๆนี่มีนางเสื้อดาวมีทวายแว่นโดยมากจะเป็นหนุมานมีอมพระพามีข้าวเฝ้ามี ขัดสมาธิมีทวายแว่นแต่เชิญธงไม่มีนะเพื่อนๆเชิญธงไม่มีในนี้ เอาละนี่อันเอามาให้ดูตัวอย่าง ยางดินมันยังไม่แห้งเพื่อนๆยังไม่ทำหรอก ยังตากแดดไม่ได้ ให้ฝนเปิดๆก่อน ตากแดดได้ก็แล้วเดี๋ยวป้าอ้อยถึงจะมาค่าย เอ้ยถึงจะมาทำคลิปแล้วก็ค่าย เออ เรียบร้อยปะประกาศก็แป๊บนึง วันนี้ป้าอ้อยจะมาไวไปไว เพื่อนๆจ้า วันนี้มีไม่กี่ต้นหรอกเพื่อนๆวันนี้จะมาไวไปไวนะจ๊ะ เริ่มจากต้นเล็กก่อน ต้นเล็กมีชื่อว่าคุณศึก หรือว่าคุณพลอาซ่าชนะศึกเนี่ยก็จะเป็นบอนประมาณนี้เคี้ยวๆเข้มๆข้างๆแบบนี้แหละเพื่อนๆเนี่ย ต้นแบบนี้นี่นะจ๊ะต้นนี้อยู่ที่ ร้อยแปดสิบบาทจ้ะเพื่อนๆร้อยแปดสิบนะ คุณพลอาซ่าชนะศึก หรือว่าพูดง่ายๆก็คือชนะศึกก็ได้แต่มัน <laughs> คุณพลให้มันมีชื่อข้างหน้าสักนิดยังไงก็เป็นบอนเก้านะใครมีชุดนี้ก็ นั่นแหละ อยู่รอดปลอดภัยเพื่อนๆ <laughs> ไปเลี้ยงน้ำมาเมื่อวานกลับมาฝนตกกลับไปเอาไปห้าลิงมาให้เพื่อนๆอีกนะจ๊ะนี่ เห็นปะนี่เพื่อนๆนี่นะคือคุณพลอาซ่าชนะศึกเพื่อนๆเป็นบอนเก้านะจ๊ะบอนเก้าบอนโบราณซี่จะไม่มีป้ายมีเปิ้เท่าไหร่หรอกเพื่อนๆก็จะเป็นซี่พื้นๆซี่อย่างเงี้ย ดูๆแต่มันเป็นบอนเก้า ด้วยความห้ายากของเราไม่ต้องดูว่ามันนี่ดูลาก ทะลุกระทั่งเพื่อนๆ ไอ้จริงลุงเขาก็ไม่ได้ยากค่ายแล้วเขาบอกมันเป็นบอนเก้าเก็บไว้เขามีอยู่สิบกว่าต้นมั้งป้าอ้อยก็เลยเอามาซ่องต้น บอกแล้วป้าอ้อยก็แบ่งมาอย่างนี้แหละเพื่อนๆตามกำลัง แล้วก็ห้องสุวรรณเจ้าเดิมเพื่อนๆเนี่ยเอฟน้องสักหน่อยสิ น้องไม่ช่วยตรงไหนเนี่ยโอ้โหเนี่ยสองร้อยสามสิบบาทเพื่อนๆสองร้อยสามสิบสองร้อยห้าสิบบาท เอฟสักหน่อยถ้าไม่เอฟจะเอาไปลงดินแหละเพื่อนๆลงดินไว้ค่ายหัวแหละตอนนี้ทำฟอร์มกอแหละ สองร้อยห้าสิบเพราะว่านี่ใส่ตังเมได้แหละอึบอ่ะฝากวางตรงนี้วันนี้จะมาไวไปไวเนาะเพื่อนๆเนาะเดี๋ยวพอฝนกำลังจะมาอีก แล้วก็นี่ อันนี้คือนางกิรินีเทวี ป้าอ้อยก็เก็บอืมเสียบเข้าไว้ไงแหละเพื่อนๆมันไอ้นี้เนี่ย มันสวยดีพอไปถึงเพื่อนๆก็เอาอ้ออย่างนี้นะเพราะว่าฝนมันตกไงเดี๋ยวใบมันแบะนะป้าอ้อยก็เลย เอาไม้ <coughs> เอาไม้มานั้นไว้ <coughs> น้องกัดซี่สวยดีแล้วนะจ๊ะน้องมี มี นี่มีรอดแล้วนะมีงอกลูกออกมาแล้วหัวไม่รู้นะว่าใหญ่หรือไม่ใหญ่แค่ไหนไม่รู้แต่น้องมีลูกขึ้นมาแล้ว นางกิรินีเทวีกัดซี่สวยแล้วนะจ๊ะต้นนี้คือก็คือแม่พันธุ์แล้วเนาะเพื่อนๆเนี่ยมันมีนอมีงอกมาแล้วต้นนี้ใครจะรับก็อยู่ที่สามร้อยบาททวนเพื่อนๆเนี่ยเน็บไหม อันที่จริงไม่เน็บก็ได้มันก็แข็งแรงแหละแต่นี้ป้าอ้อยกลัวเนี่ยฝนมันตกเพื่อนๆอยู่ที่สามร้อยบาทนะจ๊ะนางกิรินีเทวีเป็นนางสงกรานต์ข้อป้าอ้อยมีแล้วต้นหนึ่งแต่อันนี้กัดซี่สวยข้อป้าอ้อยนะข้อป้าอ้อยยังไม่ค่อยสวยเท้า อ่านางสงกรานต์นางกิรินีเทวีสามร้อยบาทเพื่อนๆใส่แม่พันธุ์ได้เลยนะจ๊ะมีลูกน้อยขึ้นมาแล้วนะหนึ่งต้นมีลูกน้อยขึ้นมาแล้วหนึ่งต้นเห็นปะเพื่อนๆเห็นปะเนี่ย นี่กองมันอยู่ไกลป้าอ้อยไปเนาะยกมาก็โอ้โหเมื่อยแค่นะจ๊ะเพื่อนๆ นางกิรินีเทวี ต่อไป อึ๊บ ต่อไปก็เป็นลูกไม้เพื่อนๆ อยู่หนึ่งต้นต้นนี้ลูกไม้ใบสวยเห็นไหมมีดอกแล้ว วันไหนไม่มีดอก เว้นมาทีเดียวมันโผล่ดอกขึ้นมาเลย เพื่อนๆนี่เรียบร้อยมีดอก ลูกไม้ต้นนี้ใครจะรับอยู่ที่เจ็ดร้อยบาทนะจ๊ะเนี่ยใบรูปทรงเขาจะคล้ายๆสุนทรภู่แต่กระดูกเขาจะเป็นสีข้าวใบไส้เหมือนแก้วเลยนะจ๊ะเพื่อนๆแต่ก็ไม่รู้มันจะกัดซี่ดำดุขึ้นไปอีกแค่ไหนป้าอ้อยไม่รู้นะเพื่อนๆลูกไม้เราไม่รู้เข้าหรอกเนาะ เนี่ยใบใหญ่ใบหน้านะจ๊ะลูกไม้ต้นนี้อยู่ที่เจ็ดร้อยบาทเพื่อนๆ ปึ๊บ แล้วก็ นี่ ต้นนี้ใกล้สุดสงวนเพื่อนๆต้นนี้ ใครจะรับอยู่ที่ซ่องร้อยห้าสิบบาทใกล้สุดสงวนนี่เพื่อนๆไม่รู้ว่ามีหัวหรือไม่มีแต่ก็ดินก็เก้า <laughs> ไม่รู้หลังป้าจ่อหรือเปล่าอย่างไรนะแต่ชาวบ้านปลูกกับเพื่อนๆ เออเนี่ยชาวบ้านเขาปลูกนี่ซ่องร้อยห้าสิบบาทเพื่อนๆ ใกล้สุดสงวนต้นนี้ใครจะรับ ทักป้าอ้อยมาซ่องห้าศูนย์ นี่นะจ๊ะใกล้สุดสงวนซ่องห้าศูนย์เพื่อนๆ ทักป้าอ้อยมาได้นี่นักตึ้งเลยดินทางนั้นเลยนี่ดินนะเพื่อนๆเอ้ย อยากจะพูดภาษากลางเหมือนอย่างเลย <laughs> เดี๋ยว <coughs> อันนี้ฮองเฮาฮองเฮาอยู่ต้นที่ซ่องเหรอมันก็ไม่ได้ที่เพื่อนๆไงมันก็เน่อวะ อยากจะลองพูดมั้งนะ <laughs> พูดไม่ได้ เมื่อไรก็เน่ออย่างนี้แหละอ่ะเน่อกันค่ายมันเน่อเน่อนี่เพื่อนๆบอกมีเพื่อนแซวๆป้าอ้อยป้าอ้อยก็พูดได้ภาษากลางอะพอไปอะไรอำเภออำเภอไปอะไรมันพูดไม่ได้หรอกไปอำเภอก็พูดแบบนี้เพื่อนๆไปที่ไหนก็พูดแบบนี้ ไปกรุงเทพผ่านลุกไปสอบตอนที่ไปเรียนใหม่ก็พูดแบบนี้ไอ้แท็กซี่มันหัวเราะป้าอ้อยเลยก็บอกว่าเกิดมาแบบนี้พูดแบบนี้พูดภาษากลางก็ไม่เป็นพูดไม่ถูก พูดพูดไม่ไม่ได้หรอกนี่แหละจ้ะอันนี้ฮองเฮาต้นแม่พันธุ์นะเนี่ยสามร้อยบาทนะจ๊ะเพื่อนๆแม่พันธุ์นะไม่ใช่ลูก อ่าฮองเฮาสามร้อยวันนี้ถ้าค่ายฮองเฮาต้นนี้ไม่ได้ป้าอ้อยไม่ค่ายแล้วนะต้นเนี่ยเพราะป้าอ้อยจะเอาแล้ว เพราะป้าอ้อยชอบบอนแบบเนี้ยชอบสะสมเดี๋ยวป้าอ้อยจะผ้าหัวเลยแหละ มีหัวจับผ้าเลยฮองเฮาต้นนี้สามร้อยบาทใส่แม่พันธุ์นะจ๊ะใครจะรับทักป้าอ้อยมาได้นี่สามร้อย ยายมาเหมาะเลยยกให้ทีที่นั่นต้องหลบ เนี่ยมีแค่นี้แหละวันนี้เราค่ายแค่นี้ระวังจะสะดุดนิลเส้นลูกค่ะ พออย่าไม่ต้องรีบยงละทีละต้น อันนี้มีนามว่าใกล้ตัวงามเพื่อนๆใกล้ตัวงาม ป้าอ้อยไม่รู้ว่ามันฟอร์มกอ แต่มันขึ้นเป็นกระจุกเลยโอ้โหยกไม่ไหวหนึ่งเพื่อนนักแต่เดี๋ยวนับต้นไม่รู้ว่าเขาเอามารวมกัน หรือว่ามันเป็นจากกอเดียวกันนะมันมีลูกข้างๆนี่ด้วยนะนี่นี่มีลูกข้างๆเนี่ยเพื่อนๆเห็นปะกล้องเนี่ยมีลูกเขี้ยวขึ้นตรงนี้ แล้วเพื่อนๆอึ๊บเนี่ยดูโอ้ยไม่ไหวนัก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 เอ้ย เฮ้ยแขนจะหักเดี๋ยว นั่นแหละนับหนึ่งสอง เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวบอกให้นับให้หนึ่งสองสาม สี่ห้าหก มัน มันเบียดกันมามองไม่เห็นว่าเพื่อนๆสามสี่ห้าหกเจ็ดอ่ามีเจ็ดถึงแปดต้นกันแล้วกันเนาะ นี่แหละเจ็ดถึงสิบต้นเพื่อนๆมันมีต้นเล็กนี่อีกป้าอ้อยไม่รู้อะ เข้ามารวมกันหรือมันขึ้นเองก็ไม่รู้อะเพื่อนๆไม่รู้นะ แต่นี้แหละมันมาสวายสวายอย่างนี้นี่เขาทำไม้คำมาอย่างดีเลย นี่เห็นปะมีใบช้ำน้ำหนึ่งใบนี่มีใบไม้สวยนี่ แต่แต่ก่อนนี่ค่ายไม่ได้ก็ไม่เสียใจหรอกเพื่อนๆพอป้าอ้อยชอบไก่ตัวงามป้าอ้อยเคยลงคลิปเพื่อนๆเห็นปะปลูกแมงปีนึงก็ไม่ไปไหน <laughs> ป้าหัวกันอะไรกันเลย เลี้ยงไก่ตัวงามเลี้ยงไม่ขึ้นจริงๆ ไก่ราชาดีเพื่อนๆเลี้ยงมาเป็นปีมันกัดซี่มันนิดเดียวก็ไก่สุดสงวนอีก นู้นนะอยู่ต้นนู้นนะเท้านี่นี่อีนี้นี่นี่หลับเข้ามายังกัดซ้วยกว่าอีกของป้าอ้อยยังไม่ซ้วยแต่ป้าอ้อยก็ไม่ค่ายนะอีต้นที่ไม่ซ้วยของป้าอ้อยที่เลี้ยงเอฟมาตั้งแต่เด็กนะสมัยนั้นต้นต้องสองร้อยแปดสิบหรือไงทั่วงอกันนะเอามาปลูกไม่ใช่สมัยนั้นหรอกเมื่อปีกายเพื่อนๆ โอ้โหปลูกว่าจะกัดซี่กับคูกับอีไก่ตัวงามเนี่ยมันไม่ไปไหนมาไหนเลยเพื่อนๆ ถ้าใครจะรับกอนี่แปดร้อยบาทนะจ๊ะเพื่อนๆจ้านี่นะ แปดร้อยบาทเนี่ยพูดง่ายสมมติว่าถ้ามันมีแปดต้นถ้ามันมีเจ็ดหรือแปดเจ็ดถึงสิบอ่ะ ต้นละร้อยเพื่อนๆก็ได้กำไรแล้วนะเพื่อนๆมันกัดซี่เต็มที่นี่ดูนั่งใกล้ฉลุขนาดนี้เพื่อนๆเนี่ยแปดร้อยบาทนะจ๊ะละป้ายก็ไม่มีเดียว ลักตรงนี้ก่อน สุดสงวนเนี่ยเอาไก่สุดสงวนมาเคี่ยนจะไปค่ายเพื่อนๆพันนึงอีกไม่ได้แล้วยากได้เงินเข้านะเพื่อนๆแปดร้อยนี่นะจ๊ะ แต่เนี่ยมันมีนอขึ้นตรงนี้นะเพื่อนๆเนี่ยมันมีนอหน่อยเขี้ยวแล่มแทงมาแล้วแต่เพื่อนๆรับก็โอเคไม่รับก็ไม่ว่า ไม่รับป้าอ้อยก็เลี้ยง ยักเย็นอะไรโอ๊ย เดี๋ยวมันก็เป็นกำไรของป้าอ้อยไปเองแหละ <laughs> ไม่รู้เป็นกำไรหรือขาดทุน อ่าวันนี้ห้วยอ้อกับหมดแต่เล่นห้วยนะมาเอฟบอลก้อนเดี๋ยวจะได้ส่ง วันนี้ข้อค่ายบอลสักนิดนี่เพื่อนๆอันนี้คือหนุมานหักด้านนี่ ยังกับนางฟ้าเด้เพื่อนๆเอ้ยหักด้านเถๆเด้ หักด้านต้นนี้ต้นแม่พันธุ์มี มีหนึ่งต้นมีซ่องต้น น่าจะมีซ่องต้น เอามาแยกซะดีมั้งเพื่อนๆซ่องต้นต้นนี้ซ่องต้นแล้วก็มีอีกหนึ่งต้นลูกเพื่อนๆอันนี้ป้าอ้อยค่ายที่ หกร้อยห้าสิบบาทเพื่อนๆกอนี้นะหกร้อยห้าสิบบาทเพราะมันมีซ่องต้นเพื่อนๆแล้วก็อีกหนึ่งต้นลูกด้วยนะ เท่ากับสามต้นพูดง่ายว่าก็เนี่ยต้นละสามร้อยเพื่อนๆถ้าจริงแล้วถ้าค่ายปีกมันก็สี่ร้อยห้าร้อยแล้วก็ป้าอ้อยค่ายไปต้นละห้าร้อยค่ายปีก ต้นใหญ่อะเออเนี่ยคุ้มนะหกร้อยห้าสิบบาท ใครจะรับเพราะมีซ่องต้นในเนี่ยซ่องต้นเพื่อนๆ หกร้อยห้าสิบมีต้นลูกด้วยหนึ่ง หนึ่งต้น <coughs> เท่ากับได้สามต้นกอนี้ กอนี้ <coughs> คือหนุมานขัดสมาธิเพื่อนๆ ขัดสมาธินะจ๊ะขัดสมาธิอันนี้มีต้นเดียวเพื่อนๆต้นใหญ่ไซส์แม่พันธุ์ แม่พันธุ์แหละเพื่อนๆไม่ใช่ตั้งแม่นะอันนี้คือแม่พันธุ์ แม่พันธุ์ขัดสมาธิต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่ห้าร้อยบาทเพื่อนๆ ต้นยาวใหญ่ เพื่อนๆเนี่ยเขาก็เลี้ยงมาจะต้องปีแล้วปีครึ่งจะต้องปีแล้วอ้าวมันมีนอเพื่อนๆนี่ กำลังขึ้นนี่มีเห็นปะอ้าวปลายบังนี่ มีนอ โอ้ป้าอ้อยก็ไม่เห็นหรอกเมื่อคืนเมื่อคืนเอามาหน้าตังก็มีน้อยที่พอเพื่อนๆโอนมาไป เอ่อเลี้ยงน้ำอะไรแล้วเพื่อนๆโอนมาก็ได้ไปสามพันรวมๆแล้วสามพันไปเอามาได้อืมนั่นแหละ สี่ห้าต้นก็เลยเอามาค่ายเพื่อนๆค่ายนอกกรอบมั้งในกรอบมั้งหมดแล้วขัดสมาธิโอ๊ยน้ำไหลไล่หมดเลยน้ำฝน <laughs> หยดตูดเปียกตูดอีกเออนี่นะขัดสมาธิต้นนี้นะแต่ละต้นราคาจะไม่เหมือนกันนะจ๊ะเพื่อนๆจ้า เอ๊บลุกก่อน โอ้เปียกเลย โอ้ดูสิหนามากอืมยกใส่เก้าอี้ได้ไอ้นี้ อ๊บ อันนี้มีนามว่า อ่าคุณพลมาเชี่ยวเพื่อนๆจ้าคุณพลมาเชี่ยว ที่ป้าอ้อยเห็นแน่ๆละมีหนึ่งต้นมีสองต้นสามต้นมีลูกหนึ่งต้นอะไรก็ไม่รู้แหละเนี่ยอยู่ในกอเนี่ยคุณพลมาเชี่ยว กอนี้ป้าอ้อยค่ายอยู่ที่เจ็ดร้อยบาทเพื่อนๆคุณพลมาเชี่ยว มีไร่ต้นนะจ๊ะเนี่ยคุณพลมาเชี่ยวอ่ะตายห้าป้ายคุณไม่มีไปไหนหมดวะ จะไปลักป้ายใครได้เลยนี่ป้ายหกลงก่อน คุณพลมาเชี่ยว ค่ายที่เจ็ดร้อยบาทนะจ๊ะ เว็บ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  เจ็ดร้อย อันนี้มาเชี่ยว ยืมก่อนยืมปลายหกลงมาก่อน นี่เจ็ดร้อยบาทนะจ๊ะเพื่อนๆมีหนึ่งต้น มีมีหนึ่งต้นใหญ่มีหนึ่งต้นเล็กมีซ่องต้นกลาง อีกหนึ่งต้นเล็กไม่รู้แหละเนี่ย โหยากยกจังเลยมันนักนะเพื่อนๆอึ๊บเนี่ยให้ดูโคนโอ้ย พอดีชี้แตกพอดีกัน <laughs> ยกเพื่อนๆอะไรล้วงวะ นี่แหละเพื่อนๆ ใบใหญ่นะจ๊ะคุณพลมาเชี่ยวนะต้นนี้ใครรับอยู่ที่เจ็ดร้อยบาทนะจ๊ะเพื่อนๆจ้าอึ๊บ อ่ะนั่นแหละสองต้นนั่นแหละ ต้นเล็กนะไม่ค่ายนิลเส้นนู่นจะเอาไว้
โอ้ โหนี่ลูกเพียบเลยเนี่ย
อืม
หัวมันใหญ่มั้งนะ
เออเอานิลเส้นมาด้วยก็ได้ค่ายเพื่อนๆก็เดี๋ยวไปซื้อเอาไหม ห้าเอาไหม เพื่อนๆจะเอ็ดไอ้นั้นไม่ต้องเพชรพันล้าน นู่นจะเอาไว้ อ่ะมีต้นเล็กเอามาเอี้ยวนิลเส้นเพื่อนๆนี่มีนาว่านิลเส้นต้นนี้ใครจะรับอยู่ที่ซ่องร้อยบาทอะจ๊ะนิลเส้นต้นนี้นะ ซ่องร้อยบาทอะจ๊ะ เนี่ยใส่ป้าอ้อยซ่องร้อยบาทนี่ถือแข็งแรงนะ เพื่อนๆแล้วป้าอ้อยที่บอกว่าบางคนท่ามไหนมันปืนยาวมีไหมอะไรมีนะจ๊ะเพื่อนๆต้นเล็ก แต่ตอนนี้ป้าอ้อยจะข้อเลี้ยงก็สักอาทิตย์นึงแต่มันก็อาจจะเล็กกว่านี้น้อยนึงเพื่อนๆเราก็ค่ายแต่ก็อาจจะค่ายตัวละสองร้อยหรือสองร้อยยี่สิบมันก็ตามความแพงของราคาเนาะนี่นะอันนี้นิลเส้นเพื่อนๆนิลเส้นต้นนี้ป้าอ้อยค่ายที่สองร้อยบาทเพื่อนๆนิลเส้นสองร้อย ใครจะรับก็ทักมาอ่าเอาไว้ตรงนี้แหละนิลเส้น เอาไว้ใกล้ๆเข้าตรงนี้ก่อน ต่อไปอันนี้ก็หนุมานหักด้านเพื่อนๆหักด้านต้นนี้ มันเป็นต้นหรือมันเป็นโกวะ มัน โอ้โหเพื่อนๆมันมันมีสามต้นแยกแต่มันจะเป็นกอใช่ไหมแล้วมันมีนอเนี่ยที่โคนเนี่ยเพื่อนๆเห็นปะขึ้นรอบเลยเนี่ย
มันเป็นกอ
เนี่ยเนี่ยหักด้าน
เดี๋ยวสิ
อันนี้คือหักด้านนะจ๊ะหักด้านแต่มันเป็นสามต้นนะสามต้นแยกกันออกมาเลยแล้วก็มีนอมีนอข้างๆเนี่ยป้าอ้อยค่าย
ได้เอาข้าวไปให้มันอ่ะ มันร้องใหญ่
กอเนี่ยสามต้นนี้ป้าอ้อยค่ายเจ็ดร้อยบาทอะจ๊ะ
หวัดดี
เนี่ย
อยู่
ถ้าไม่ได้เดี๋ยวป้าอ้อยก็จะมาแยกค่ายเป็นต้นเพื่อนๆเจ็ดร้อย
เออ อยู่โน่นมึงไปหาเจ้าของมันนู้น
อุ้ยไอ้เนี่ยนี่รักก็เท่านั้นแหละมันไม่เหมือนไอ้โทนหรอกฟันลอก
มันไปเลาะ
ก็สายก้อนคว้าอยู่นู้นเนี่ยอุ้ยขอโทษเพื่อนๆพูดคำหยาบ <laughs> ด้ามาในในคลิปขอโทษนะจ๊ะ นั่นแหละตัวตนเพื่อนๆ <laughs> หักด้านเพื่อนๆอุ้ย ป้าอ้อยก็จ่ายจดจ้อแล้วลอตเตอรี่วันนี้ไม่มีใครมาค่ายเลยจะทู่อีกไหมวันเนี้ย <laughs> ทู่มาซองงวดติดเลยนะเพื่อนๆแต่ยังไม่มีเลขเลยนี่นะจ๊ะเจ็ดร้อยบาทมีซ้ำต้นนะแล้วมีนอเล็กขึ้นซ่องนอแล้วแต่เพื่อนๆเนี่ย ใครจะรับก็ทักมาเจ็ดร้อยบาทนะจ๊ะ หนุมานหักด้าน อันนี้หนุมานขัดสมาธิ เพื่อนๆใบเท้าใบพัดที่เขาทั้งโบกใบโบกหมาที่เท้าพัดอืมที่เพื่อนๆโบกเต่าและพัดใหญ่นะไม่ใช่พัดเล็ก อันนี้มีหนึ่งต้นใหญ่หนึ่งต้นกลางและหนึ่งต้นเล็กเท่ากับสามต้นเนี่ย หนุมานขัดสมาธิต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่หกร้อยบาทเพื่อนๆ ร่างใหม่ได้นะลูกค้าประจำอะเพื่อนๆต่อรองมา ป้าอ้อยขอพูดเท่านี้ก่อนอ่านี่ต่อรองมาได้หกร้อยบาท แต่มีคนรับไปนะไม่ต่อสักคำนะเพื่อนๆรับคู่รับคู่คัดสมาธิกับไอเนี้ยไม่มีใครต่อเลยป้าอ้อยก็บอกว่าเงินสี่พันเงินสร้างผ่านได้แปดต้นวันแรกเงินสี่พัน สร้างผ่านสี่พันได้แปดต้นได้สิบต้น เออได้มาเท่านี้แหละเพราะมันเป็นไซส์ใหญ่นะจ๊ะเพื่อนๆรู้มันมีทั่วไปอะแต่ใส่แม่นะใครเขาจะมาค่ายหรอเพื่อนๆมีใครค่อยมาค่ายหรอ ป้าอ้อยก็ไปข้อเข้ามา แต่ก็จะไม่มีแล้วนะเพราะหมดชุดนี้ก็น่าจะไม่ค่อยมีแล้วแหละก็จะปะป่ายก็อาจจะไม่ได้ไซส์นี้ หรือว่าจะเป็นลูกแล้วป้าอ้อยก็มีบอยมานำเสนอเพื่อนๆไม่ต้องเอฟอุ้ยมีนอด้วยเออ นอขึ้นแล้วพี่เบิร์ต นี่ อันนี้มีนามว่าอะไรให้ดาวติ๊กต็อกเนี่ยใบเหี่ยวเลยลุงสิเอาไปตั้งข้างนอกแล้ว ลมพัด บอกว่าของตัวเองไม่เก็บไส้ในลังหรอกมีลังไปลังมันไม่พอลังไส้แต่หนุมานที่จะมาค่ายเพื่อนๆต้นนี้ป้าอ้อยซื้อมาก็แพงแพงลุงก็ตั้งข้างนอกบอกของเราไม่เป็นไรหรอก ให้มันโดนลมนี่ดูใบห่อเลยเพื่อนๆอันนี้มีนามว่าโจโฉเพื่อนๆ โจโฉนะจ๊ะอยู่ในตับซ้ำกกนี่โจโฉ อันนี้คือโจโฉนะจ๊ะเพื่อนๆจ้าอันนี้โจโฉนี่เห็นไหม ใครจะรับรอเพื่อนๆเพราะป้าอ้อยไม่ค่าย ป้าอ้อยจะเอาไว้ทำพันธุ์ ทำไมต้องรออ้าวป้าอ้อยค่ายก็ได้เดี๋ยวป้าอ้อยไปเอามาอีกลุงไม่แบ่งลุงให้ต้นเดียวเขาบอกถ้ามึงค่ายต้นนี้มาเอากูไม่ให้อีกจบ เลยค่ายไม่ได้เพื่อนๆ ต้องรอแต่มีนอกขึ้นแล้วนี้ป้าอ้อยอาจจะต้องผ้าหัวนะจ๊ะเพื่อนๆเพราะลุงบอกว่าไม่แพงหรอกถ้าพวกนี้จะไม่แพงไหนมันอีกอย่างหนึ่งไม่แพง อ่าถ้าเกิดน้อยมากที่จะแพงไหนมันโจโฉตับซ้ำกกอันนี้ไม่แพงลุงบอกผ้าเฮ้ย ป้าป้าก็จะบอกว่าเฮ้ยลูกเคยแยกนอกแหละถ้ามึงมัวแยกนอกมันไม่ทันป้าอ้อยก็เลยคิดว่าเดี๋ยวป้าอ้อยจะผ้าต้นแม่ เนี่ยรุ่นรุ่นเดียวกันเหมือนกันเนี่ย พอเอาไปเพื่อนๆก็ก็หัวป้าอ้อยก็เหลือให้ดูแล้ววันเมื่อวานวันสื่อสิคลิปเพราะเมื่อวานไม่ได้ทำฝนตก นั่นแหละเพื่อนๆก็เห็น เอาละสุดท้ายป้าอ้อยก็มีเรื่องมาเล่าให้เพื่อนๆฟังแค่นี้เอาบอลมาจำหน่ายแล้วเดี๋ยวพอวันหน้าป้าอ้อยก็จะไปเอานู่นแหละในถาดแล้วเอาออกมาจำหน่ายเพื่อนๆเรื่อยๆมีเรื่อยๆอันนั้นต้นเล็กนั่นก็จะประมาณร้อยสองร้อยไม่เกินนี้หรอก ไม่เกินสองร้อยสามสิบบาทค่ายตามราคาตามต้น ลำต้นใหญ่ไม่ใช่ชิ้นผ้านะเขาบอกมันเป็นหัวเล็กหัวหน่อยฟางไว้ก็ยกถาดมาแล้วนะเพื่อนๆสามพันสามร้อยบาท ใครจะรับว่าเราป้าอ้อยค่ายสี่พัน <laughs> หนักมากไม่รู้จะแพ็คยังไงนะเพื่อนๆเอาใส่กระตะกร้ามาแล้วเขย่าเขย่าน้ำเอาดินทิ้งเออนั่นแหละแล้วก็ห่อทุ่งไว้เพื่อนๆนั่นแหละเพื่อนๆก็ไปตัดเอาที่มันแตกไหมเขาบอกมันเป็นหัวเล็กหัวน้อยหัวไม่ใช่หัวเล็กหัวน้อยแล้วบอกหัวเท่าๆลูกมะยมมั่งอะไรมั่งนั่นแหละ เขาบอกว่าลุงเข้าว่านไว้นะเพื่อนๆว่านมันว่านขาวนะบอนนะหัวบอนป้าอ้อยไปเห็นเขาใส่กระตะกร้าอย่างเงี้ย หัวทะลุมะนาวแล้วใหญ่กับไอ้บอที่ป้าอ้อยไอ้นี้อีกเมื่อว่าเขาเลี้ยงมานานเพื่อนเขาใส่ไงแหละเราป้าอ้อยก็ท้าว่าอ้าลุงแล้วลุงจะไปทำไงก็ว่านมันตรงนี้แหละเอาไว้เอาหัวมันเดี๋ยวมันก็ขึ้นโดนฝนโอ้โหส้มลูก ว่านมันขาวเลยเพื่อน <laughs> นี่นะจ๊ะโจโฉเนี่ยให้ดูไกลๆอันนี้มีนามว่าโจโฉเพื่อนๆเออนี่โจโฉใครจะรับไม่ค่ายเพื่อนๆ เออไม่ค่ายนะถ้าค่ายแล้วไปเอาอีกไม่ได้นะเข้าไม่ค่ายให้นะจ๊ะเมื่อเชิญธงถ้ามึงค่ายก็หมดจบตรงนี้ไม่มี นอกจากว่าป้าอ้อยต้องไปห้าที่อื่นแต่ถ้าบ้านนี้ไม่มี แต่จะหักด้านนี้เขาบอกให้ค่ายได้ค่ายมีมีเขาทำจำนวนไว้หนุมานมีเยอะมีทุกตัวเพื่อนๆแต่ตัวไหนที่จะแพงยากก็จะยากหน่อย แค่นั้นเอง เอาละ สุดท้ายเนี้ยป้าอ้อยก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนขอบคุณเพื่อนใหม่ที่เข้ามาก็ช่วยฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าอ้อยด้วยนะจ๊ะแล้วก็ขอบคุณเพื่อนเก่าขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณที่อุดหนุน อุดหนุนป้าอ้อยป้าอ้อยก็ได้เก็บเงินเล็กๆน้อยๆนะอืมเอาไปเลี้ยงน้ำเลี้ยงทานกระถินป้าอ้อยก็ดีใจนะเพื่อนๆพอป้าอ้อยไปกับลุงเนี่ยนะไปซ่องโมงเช้ายายบอกโอ้ยไม่ต้องรีบไปหรอกกระถินมาอู้ยใส่ๆนุชกะไปสามโมงยังไม่ต้องเลี้ยงพอจอดรถน้ำแข็งยังไม่พอเปิดทางน้ำแข็ง ยังไม่ทันเลี้ยงอะไรดิบดีเพื่อนๆนั่นแหละก้มไม่ได้มองนะไข่ไม่ได้กินอะไรแล้วข้าวไม่ต้องกินกะจะไปกินกระถินข้างหน้าโน้นน่ะห้าโมงเช้า รวดเดียวเพื่อนๆ ปริบ น้ำอัดลมทั้งหมดอืมห้าสิบสี่ขวดมั้งใช่ปะห้าสิบสี่น้ำแข็งห้ากระสอบ แก้วสี่แก้วแปดแถวอ่ะสี่ร้อยใบ เกลี้ยงเกลี้ยเพื่อนๆ ไม่พอ แต่ก็เอาแค่นั้นตามกำลังเพื่อนๆคือทุกอย่างจบก็ขอบคุณจริงจ้ะเพื่อนๆอนุโมทนาสาธุ ที่เพื่อนๆได้เอ่ออะไรนะซื้อบอนซี่ป้าอ้อย เอฟ บอนซี่ป้าอ้อยป้าอ้อยก็ได้มีเงินไปเลี้ยงทานก็ขอแบ่งบุญให้เพื่อนๆทุกคนเลยนะจ๊ะใครที่มาดูคลิปนี้ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนจงมีความสุขเนาะแล้วก็ได้รับบุญกุศลที่ป้าอ้อยได้ทำมาก็แบ่งให้เพื่อนๆทุกคนเลยที่เข้ามาดูช่องนี้แล้วก็ ช่วย เอฟ บอนซี่ของป้าอ้อยวันนี้ก็ขอให้ทุกคนจงโชคดีมีความสุขมีโชคมีลาภไม่ได้เอามานะห้ากระถินไม่รู้ยังไม่รู้เลยว่าได้เท่าไหร่รีบกลับมาบ้านก็ไปห้าเนี่ย ทั้งลิงทั้งไล่เอามาจำหน่ายเพื่อนๆ พอเดี๋ยวพรุ่งนี้ป้าอ้อยจะเริ่มแพ็คแล้วก็ส่งแล้วนะคืนนี้ต้องใส่จะต้อง ตีตั้งแต่ตีซ่องแหละเพื่อนๆแพ็คให้เพื่อนๆจะทยอยไปนะใครที่ทักป้าอ้อยมาก่อนป้าอ้อยจะต้องให้คนนั้นก่อนนะจ๊ะใครที่มาทีหลังก็ตามคิวไปเรื่อยๆป้าอ้อยจะส่งก็น่าจะเสร็จหมด ภายในวันอังคาร ข้อเวลาสองวันจะเคลียร์ให้หมดเลยจ้ะ สุดท้ายนี้ป้าอ้อยก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนขอให้เพื่อนๆโชคดีมีความสุขถ้าป้าอ้อยพูดผิดพลังพลาดประการใดป้าอ้อยก็ขออภัยด้วยนะจ๊ะวันนี้ป้าอ้อยต้องไปก่อนเนาะสวัสดีจ้า